วันนี้นัดกันกับพี่ๆจากอำเภอพนมว่าจะไปทำบุญที่สำนักสงฆ์เขากระดาษนู่นนะเห็นไหมเขา ลูกนู่นนะสำนักสงฆ์อยู่ด้านหลัง แล้วก็ลืมนัดเมื่อจะกรีดยางเสร็จ ไปเดี๋ยวเรารีบไปเขาโทรตามแล้ว อันนี้สำนักสงฆ์จะอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านผมนะครับเราก็ต้องเลี้ยวขวาออกไปจากบ้านสวนภูกระดาษเดี๋ยวเลี้ยวขวาไป โลครึ่งนะครับก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งเพื่อเข้าไปยังสำนักสงฆ์นะครับตรงนี้จะเป็นถนนเส้นเก่าซึ่งปัจจุบันนี้น้ำมันท่วมนะครับก็ เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน เนี่ยเราเลี้ยวขวาเข้าไป เราเลี้ยวขวามาสักพักหนึ่งก็จะเจอ กรมทางหลวงชนบทขวามือนะครับ แขวงทางนะครับแขวงการทางบำรุงทางหลวงชนบทขวามือ เดี๋ยวถึงนี้เราเลี้ยวขวานะครับตามป้ายเลย เห็นป้ายไหมป้ายสำนักสงฆ์เขากระดาษ เขาก็เลี้ยวขวาเข้าไปเพราะลงไปจะเป็นน้ำท่วมนะครับแต่ว่าตอนนี้รถพอวิ่งได้อยู่ น้ำมันแห้งเดี๋ยวให้ดู น้ำแห้งหมดแล้ว เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง จะมีป้ายบอกอยู่ เราก็เลี้ยวขวาเข้าไปจะไปเจออุโมงค์ต้นไม้เห็นไหมครับอุโมงค์ต้นไม้สวยไหม นี่ให้ดูอุโมงค์ต้นไม้ ร่มรื่นเลย เราก็จะขึ้นไปประมาณ400 เมตรนะครับประมาณ400 เมตรก็จะเจอสำนักสงฆ์ เจอพระพุทธรูปแล้ว นี่จะเป็นวงเวียนนะครับวงเวียนกิจกรรมวงเวียนลานกิจกรรม นี่ทีมงานมากันแล้วจากพนมสารคาม เขามีลิฟต์ให้ขึ้นด้วยนะครับถ้าจะขนของหรือผู้สูงวัยก็ไปขึ้นลิฟต์ด้านหน้าได้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ นี่ ศาลากิจกรรมอยู่ด้านบนนะครับ ศาลาธรรมทาน นี่มีลิฟต์ด้วยครับมีลิฟต์ด้วย ลืมครับลืมโทษที <laughs> ถ้าไม่โทรตามนะยาวอ่ะวันเนี้ยโอเคเดี๋ยวไปด้านบนเดี๋ยวไปด้านบนเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ใช้ได้ป่ะวันเนี้ย ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย เร็ว ขอทางหน่อย ไปหลบหลบเลย นู่นในขาวนู่นขาว ขาวพาลูกน้องหลบพาหลบเลย พาหลบไม่งั้นเจอเข้ากล้องนะเอาดิ พาหลบสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้องเอา พาหลบ เร็วเร็ว เขาจะไปทางเนี้ย เนี่ยเขาจะเดินไปเงี้ยเองหลบดิ ถ้าเองไม่หลบฉันก็ไปวัดไม่ได้นะ
ดื้อเขาชื่อดื้อค่ะ
เอาไม่ใช่ขาวอ่ะ
ไม่ใช่ขาวค่ะ ดื้อดื้อกับดูดีค่ะ
ดื้อหลบดื้อหลบดื้อ
ดื้อดื้อไม่เอาลูก
เดี๋ยวดื้อดื้อยังมีปัญหาดื้อแบบไม่โอเคอ่ะ สวัสดีครับ ลืมครับโทษที มาทำบุญกันครับ อันนี้พระท่านยังไม่มา นี่ครับสำนักสงฆ์เขากระดาษ โยมก็จะมาจากไกลๆเยอะ เป็นวัดที่สำนักสงฆ์ที่สงบมากแล้วก็สะอาด หลวงพี่ก๊อฟท่านดูแลดี เป็นไงฮะ
ตั้งจิตน้อมใจถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าพร้อมกันครับผม สาธุ
ครับอนุโมทนานะครับ สุขภาพใจสดใสสุขภาพกายแข็งแรงทุกคน